ตรงนี้เป็นต้นทางครับท่านผู้ชม นะต้นทางที่จะแยกเข้าถนนเลี่ยงเมือง นะฮะจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านั้นเป็นถนนมิตรภาพนะครับช่วงนี้รถติดครับเพราะว่าคนกำลังกลับบ้าน นะฮะ เริ่มต้นนะถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ถนนสุระสองครับท่านผู้ชมครับ การสร้างทางบางช่วงเปิดให้ใช้บริการแล้ว และดำเนินการเอ่อเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะไม่ว่าจะเป็นสะพานลอย นะไฟแดงนะครับหรือสัญญาณต่างๆนะฮะเป็น ถนน นะฮะ สองเลนครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นไฟแดงครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับ สัญญาณไฟแดงที่นี่มาตรฐานครับท่านผู้ชมมีทั้งสัญญาณไฟแดง และสัญญาณนะคนเดินข้ามถนนครับท่านผู้ชม ดูลักษณะเส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ เส้นทาง นะฮะสร้างได้สวยงามพอสมควรโอเคครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่สมบูรณ์แบบครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณการจราจรต่างๆสัญญาณการตีเส้นนะสัญญาณไฟแดง สัญญาณจุดกลับรถนะครับที่นี่เสร็จสร้างเสร็จเรียบร้อยและเปิดให้การใช้บริการแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นถนนนะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อ เลี่ยงเมืองโคราชครับท่านผู้ชมครับ หรือจะสุระสองนี่เองท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ เลี่ยงในตัวอำเภอเมืองหรือตัวจังหวัดครับท่านผู้ชม นะเส้นทางเส้นนี้นะเป็นเส้นที่สามารถนะขับรถ จากถนนมิตรภาพวิ่งตรงสู่นะจอหอได้สบายเลยท่านผู้ชม มันจะมีอยู่บางช่วงบางตอนเท่านั้นเองที่ยังดำเนินการสร้างไม่แล้วเสร็จก็คือช่วงแถวปีกาซัตครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะผ่านหน้าโรงเรียนสุระสองครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือของท่านคือโรงเรียน สุระ สองครับท่านผู้ชมครับ หากท่านที่จะเข้าตัวเมืองเดอะมอลล์เดอะมอลล์นะครับ นะเข้าไปเส้นมิตรภาพนะจะต้องเข้า ยูเทิร์นตรงนี้แล้วก็ไปเข้าที่ ถนนเส้นเดอะมอลล์ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้จะมีไฟแดงนะครับท่านผู้ชมตรงจุดเข้าบ้านหนองยะไซครับท่านผู้ชม ส่วน เลี้ยวขวาก็จะเข้าเป็น วัดหนองยาไซนะครับส่วนถ้าจะเลี้ยวซ้าย นะครับท่านก็สามารถเข้า ใจกลางเมืองนครราชสีมาได้ครับท่านผู้ชม ตรง เซเว่นครับท่านผู้ชม อากาศก็ดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้ฝนตกพอดีเลยท่านผู้ชมครับ มีบางจุดบางตอนเท่านั้นเองในถนนเส้นนี้ที่ ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการเพราะยังสร้างไม่เสร็จ นะครับ ครับก็คือเส้นที่ผมจะพาท่านไปชมนี่แหละครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมชมคลิปนี้แล้วถนนสวยไหมครับโอเคครับ ถือว่าสร้างได้ดี นะในส่วนของสะพานลอยข้ามถนน นะระหว่างอีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยสามารถใช้บริการได้แล้วนี่ครับคือสะพานลอยครับท่านผู้ชม จุดสะพานลอยของที่นี่จะมีทั้งหมดสองจุดครับท่านผู้ชมครับ มาถึงเส้นนี้นะครับท่านผู้ชม เส้นนี้จะเป็นไฟแดงครับท่านผู้ชมท่านยังไม่สามารถ ใช้บริการเต็มที่ได้ เนื่องจากว่าถนนข้างหน้าแยกไปปีกษัตริย์ยังไม่ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อย ดังนั้นนะฮะ เราก็จะพารีวิว ท่านสิ้นสุดตรงนี้นะครับแต่ผมจะพาท่านนะไปออกเอ่อ กลางใจเมืองนครราชสีมาโดยใช้เส้นนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะเข้าไปที่เมืองนครราชสีมาครับท่านผู้ชม ครับก็คือท่านจะต้อง นะฮะ มา เลี้ยวเข้าตรงนี้ครับท่านผู้ชม กับท่านผู้ชม โอ้โห อากาศดีครับช่วงนี้ฝนตกพอดี นะวันที่ วันที่ สิบ นะฮะเมษายนสองห้าหกสาม ท่านผู้ชมครับ ถ้าเลี้ยวทางนี้นะฮะ นี่ครับ เป็นเส้นทางลัดที่จะไปออกกลางใจเมืองนครราชสีมาครับ จะผ่าน นะฮะ โรงเรียนเซนต์เมรี่นะครับหรือโรงพยาบาลเซนต์เมรี่นี่เองท่านผู้ชมครับ จะผ่านโรงพยาบาลเซนต์เมรี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็ผ่านโรงเรียนยอเซฟครับท่านผู้ชม ครับเราจะมาโผล่ตรงเส้นนะครับ แถวบขสครับท่านผู้ชมบขสนครราชสีมาเป็นบขสสองครับ ขนส่งนะครับขนส่งสอง ครับท่านผู้ชมครับ เราจะเข้าตัวเมืองเลยท่านผู้ชม นี่ครับช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้า นะฮะขนส่งบขสนะฮะสองจังหวัดนครราชสีมาครับ ต้องมากลับรถตรงนี้แล้วถึงจะเข้าใจกลางเมืองได้ครับท่านผู้ชม พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเส้นนี้ เราก็จะตรงไปชนถนนมิตรภาพเดิมได้ท่านผู้ชมครับ ถนนมิตรภาพที่ผ่ากลางใจเมืองนครราชสีมาครับ พอมาถึงตรงนี้จะผ่านนะฮะห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดครับ เทอร์มินอลสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะตรงนี้จะมีห้างด้วยกันทั้งหมดสองห้างคือห้างเทอร์มินอล ห้างบิ๊กซีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ นะใจกลางเมืองนครราชสีมาแล้วครับ นะขวามือของท่านคือห้างเทอร์มินอล ซ้ายมือของท่านคือด้านนะห้างบิ๊กซีเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะถือว่ารถไม่ติดเท่าที่ควรครับท่านผู้ชม เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ นะครับเลี้ยวซ้าย ตรงไปครับท่านผู้ชมนะฮะตรงไปเส้นนี้สามารถไป จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ได้ครับท่านผู้ชม นะฮะ เส้นนี้เป็นเส้นทางที่สามารถเดินทางไปจังหวัด บุรีรัมย์นะไปบุไปบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ได้ครับท่านผู้ชม นะ ครับมาถึงตรงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านตรงไปนะฮะ จะไป วัดสารลอยแต่ท่านสามารถเลี้ยวซ้ายเข้าไปอนุสาวรีย์ ยานลานย่าโมได้ครับท่านผู้ชม <coughs> นะถ้าท่านเลี้ยวซ้ายท่านสามารถไปลานอนุสาวรีย์ยาน ถ้าท่านเลี้ยวซ้ายนะครับท่านสามารถไปอนุสาวรีย์ ลานย่าโมจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะเป็นจุดใจกลางเมืองของจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับ นะ ช่วงนี้เอ่อเป็นวันที่สิบนะเมษายน นะครับท่านผู้ชมรถก็ไม่ติดเท่าที่ควรส่วนมากรถจะเริ่มทยอยออกต่างจังหวัดมากแล้วครับท่านผู้ชม ส่วนซ้ายมือนะฮะ จะเรียกว่าเอ่อคลังพลาซ่าครับท่านผู้ชม